อ่ะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม Sxngdu นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแก้ปัญหาโปรไม่ติด อ่าโอเค มันเป็นปัญหาที่แบบ ช่องเราเจอบ่อยมากโปรไม่ติด ทุกคนอาจจะทำถูกนะครับแต่ถูกแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะมันก็เลยไม่ติดอะไรเงี้ย โอเค อันดับแรกครับ ให้ทุกคนอ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ โอเคอันดับแรกนะครับให้ทุกคนเปิดเข้า จี จี นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เปรียบเทียบ สองตัวนะ อ่าตัวนี้กับ ตัวที่ยังไม่ได้ตั้งค่ามีสองตัวนะครับ ผมเปิดให้ดู โอเคจะเห็นได้ว่าสองตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นของอาจารย์ผมแล้วอันนี้เป็นของผมเนาะ โอเค ให้เราเข้าไปดูที่ตัวนี้ก่อนนะ เห็นไหมครับว่า มันมีความแตกต่างตรงที่ตรงนี้ ผู้ชมเห็นไหม ฟังก์ชันเนี่ย เนี่ยฟังก์ชันเกมต่างๆเนี่ย มันจะ มันจะแบบเห็นไหมสามพันอะไรอย่างเงี้ย ให้ผู้ชมให้ท่านผู้ชมตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับ ซ่อนเกมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนแล้วกันว่าถ้าโปรไม่ติดจะเป็นไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้เราเข้าเกมเนาะ โอเคเราเข้าเกมกัน โอเคครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องมาสนใจมันนะ ตัวนี้มันเป็นตัวเร่งเนาะแต่ไม่ต้องสนใจเพราะว่า นี่ปรับไว้แบบไว้ทำอย่างอื่น ไม่เกี่ยวกัน โอเคสองตัวนี้นะ เดี๋ยวเราใส่สคริปต์เลยเนี่ยใส่อย่างนี้เลยนะทุกคน อืม นี่กดที่ for phone เอส ดี card แล้วก็หาสคริปต์ สคริปต์ของเราจะเป็นสคริปต์ตัวใหม่เวอร์ชันสามไอแปดจุดสามจุดศูนย์ หาก่อนแป๊บนึง สคริปต์ของช่องเราแล้วก็ นี่ครับจะเป็นตัวนี้นะตัวที่มีวันที่ทำ เออ เอาเผื่อกดไปช่วยเหลือ โอเค โอเคนะนี่ รับอีเวนต์อะไรเป็นปกตินะเดี๋ยวผมเข้าเกมมาดู ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้คือตัวที่ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ กับตัวที่ปรับแล้วนะ มีสองตัว โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนด่านมั่งเดี๋ยวเขาหาว่าผมทำซ้ำอะไรเงี้ย เอาเป็นด่านที่ ร้อยหนึ่ง โอเค มา นี่คือยังไม่ได้กดรันสคริปต์นะ นี่ จะนิ่งๆ มีคลิปออกอะไรเงี้ย โลคูดาวเห็นปะ โอเค เราก็กดเริ่มรันเลย มันรันได้ครับ แต่มันโปรจะไม่ติดใช่ไหม เห็นทุกคนบอกอยู่ว่ารันได้แต่โปรไม่ติด นี่ อ่า สองดู ปึ๊บ ถ้าถูกต้อง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โปรดเช็คว่าเข้าเกมแล้ว อ๋อ ยังไม่ได้ติ๊ก ต้องติ๊กด้วยนะครับ นี่ต้องติ๊กอันนี้ด้วยนะ ไหนว่า สามจุดศูนย์ นี่ อ่ะ กดรันใหม่ คลิปนี้จะเป็นคลิปนานเนาะ เพราะแบบเผื่อบางคนแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ย ผมเลยทำอธิบายดู ใครที่เข้าใจพวกนี้แล้วก็เลื่อนมาดูท้ายคลิปได้เลย อ่า เนี่ย พอกดรันใช่ไหม เรากดปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ มันจะไม่ติด เปิดค่าอะไรทุกอย่าง แต่โปรจะไม่ติด เห็นปะ กดคูณสองก็ไม่ติด อ่า เนี่ย ตัวนี้คือตัวที่ไม่ได้ตั้งค่า เรากดปิดไปเลย ปิดทุกฟังก์ชัน นะ แล้วเรามาดูตัวที่ตั้งค่าแล้ว นี่ ตัวที่ตั้งค่าแล้ว กดรัน อ่ะ นี่คือตัวที่ตั้งค่าแล้วนะ ปึ๊บ นี่ กดเปิดให้หมดเลย อ่ะ กดรัน อ่ะ กดนี่ เห็นไหม ตัวที่ตั้งค่าแล้ว เห็นไหม เนี่ย ถ้าทุกคนตั้งค่าทำตามผมอ่ะ มันก็จะได้เว้ย แต่ถ้าทุกคนไม่ทำ ไม่ตั้งค่ามันก็จะไม่ได้ อันนี้คือมันไอ้นี่ไวไปนะ เดี๋ยวออกเข้าใหม่กัน ออก เดี๋ยวออกออกหมดเลยแล้วกัน โอเคเราจะมาดูวิธีการทำกัน ง่ายๆเลยนะทุกคน เปิดเข้า จี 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 ตัวที่ดาวน์โหลดไว้ ตัวไหนก็ได้ อ่ะ อันดับแรก นี่ ซ่อนจากเกมกดเข้าไป กดสองถึงสามกดบันทึก การป้องกันกดไม่มีอะไร เนี่ย โหมด บายพาส สำหรับการป้องกันกดไม่มีอะไร อันนี้กดว่างเปล่า แล้วก็อันนี้ ไมโครนี่เปลี่ยนเป็นศูนย์ กดตกลง แล้วก็เลื่อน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  แรมข้อมูลในแรมกดไม่ใช้นะครับกดว่าไม่นะ กดไม่ โอเค แล้วก็ มันจะเป็นอีกโหมดหนึ่ง นี่ ป้องกันขนกดชั้นสอง เนี่ยแค่เนี้ย แค่นี้เลย เราก็จะได้ละ เดี๋ยวเรารันตัวค่าเกมให้ดูแล้วกัน เผื่อบางคนไม่เชื่อว่ารันได้ เริ่มเกมใหม่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำแล้ว เดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งมา เอาอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ตั้งค่า อ่าตัวนี้ โอเคตัวนี้ตั้งค่ายังเอ่ย ตัดความจำซ่อนเกมไม่มีอะไรฟูลว่างเปล่าไมโครศูนย์ กดใช้แรมไม่ใช้ กดขนนกชั้นสองโอเคตัวนี้ตั้งค่าแล้วนะ เราเราเปิดสคริปต์ไว้เลยแล้วกัน ชิบชิบ เราจะกดเข้าไป เวลานี้ก็เป็นเวลาที่คืนแล้วนะครับผมก็จะพูด เออหน่อย ง่วง ได้สาระแน่นอนคลิปเนี้ยไม่ต้องห่วง ติดแน่นอน มาเริ่มเลย สตาร์ไว้ก่อน ใส่รหัสก่อน โอเคถ้าทำถูกต้องมันก็จะติดนะ อ่ะเนี่ยติดแล้ว เห็นไหม เห็นปะ ติดแล้ว เนี่ยแค่เนี้ยติดแล้ว แค่ตั้งค่าตามผมก็ติดแล้วทุกคน ไม่มีอะไรมากเลย ก็เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ